ลูกกีวี ห้อยเต็มไปหมดเลยค่ะ หืม หวานตาปิด หืม สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้ว โอ้โห นี่วารุตา เห็นลูกพลัม ในสวนของคนที่ทำสวนนะคะ โอ้โห ลูกโตโตเลยค่ะ และนี่ก็มีลูกแอปเปิลด้วยค่ะ มีกำแพงกั้นเข้าไปไม่ได้นะคะ เขามีประตูค่ะ แต่เข้าไปไม่ได้เป็นพื้นที่ส่วนบุคคล ร้อนมากๆเลยออกนอกบ้านมาว่าจะหาอะไรเปรี้ยวๆรับประทานนั่นก็คือวรุตาจะมาเก็บ Blackberry ค่ะ จะมาดูว่า Blackberry ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างอุ้ยวรุตาเห็นลูกกีวี นี่ค่ะ เคยเคยเห็นลูกกีวีไหมคะ ที่ยังอยู่บนต้น นี่ค่ะโอ้ยขอซูมขอซูม นี่ค่ะ ลูกกีวี ห้อยเต็มไปหมดเลยค่ะ เขาทำซุ้มให้ ด้วยนี่ เห็นไหมคะ นี่คือลูกกีวีค่ะ น่าจะเป็นกีวีสีเขียวนะคะ ไม่ใช่สีทอง โอ้ยลูกกำลังน่าทานกำลังพอดีเลยค่ะ โอ้โห เดี๋ยวเรามาถึง Blackberry ของเราต่อนะคะ อากาศปีนี้ร้อนมากๆเลยค่ะ นี่ก็เป็นสาเหตุส่วนหนึ่งที่ทำให้ทุกอย่างไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์และวรุตาก็ไม่แน่ใจว่า Blackberry ปีนี้นี่จะเป็นอย่างไร นี่ค่ะ Blackberry ทั้งหมดแถวนี้เลยล่ะค่ะ นี่คือแถวของ Blackberry แต่ ดูสภาพนะคะ แห้งเหี่ยวกันทั้งนั้นเลย เพราะว่าปีนี้ฝนตกน้อยมากหูยแต่มีนี่นี่นี่ลูกนี้ อือหือขอเก็บขอเก็บขอชิมหน่อยค่ะ Blackberry ก็ต้องสีดำ นู้นช่อนู้นก็เขียว เอ้ย ก็ดำ อือหือ อื้อหือ เปรี้ยวสะใจมากเลยค่ะ อือหือ เดี๋ยวดูอันนี้ อรุตาว่าจะเก็บไปทำน้ำ Blackberry ซะหน่อยไม่รู้ว่าจะมีพอให้เก็บไหม นี่ Blackberry นี่มุมนี้ก็ยังสวยค่ะ นี่นี่ อื้อหือจับนิดร่วงเลยแสดงว่าสุก มาก แล้วก็ส่วนใหญ่นะคะเป็นภาพที่น่าเศร้ามากเนื่องด้วยว่า เขาแห้งมากเลยค่ะ เดี๋ยวรุตาจะพาไปดูให้ทั่วๆก่อนนะคะว่าสภาพแห้งแล้งขนาดไหนสำหรับ Blackberry มุมนี้ลูกเขามีลูกเยอะมากแต่ลูกไม่โตเนื่องด้วยว่าขาดน้ำค่ะ แล้วก็บางส่วนก็แห้งแล้งไป โอ้ย ขนาดกิ่งก็ยังแห้งขนาดนี้เลย น้ำมีความจำเป็นต่อทุกสิ่งบนโลกนี้ โอ้โหพอขาดน้ำแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ น่าสงสารจังเลย การเก็บ Blackberry เตือนนิดหนึ่งนะคะว่าเขามีหนามค่ะ เมื่อมีหนามแล้วเวลาเราไปเก็บแบบนี้ ถ้าเราไม่มาระมัดระวังเราก็จะโดนเขาข่วนได้ค่ะ ก็จะมี Blackberry อีกพันหนึ่งนะคะเป็น Blackberry สายพันธุ์ค่ะ ที่ไม่มีหนามอันนี้เป็นพันธุ์ก็เรียกว่าพันธุ์ป่าหรือพันธุ์แบบธรรมชาติค่ะ เห็นไหมคะ นี่เต็มไปหมดไอ้ลูกแดงแบบนี้ก็คือกำลังจะกลายมาเป็นสีดำค่ะ อันนี้คือลูกยังอ่อนที่เป็นลูกสีเขียวๆแบบนี้นะคะแล้วก็จะกลายมาเป็นสีแดงและหลังจากนั้นก็จะกลายมาเป็นสีดำแบบนี้นู้นมุมนู้นโอ้ยดูนะคะ Blackberry เดี๋ยวเราเดินดูกันไปอีกสักหน่อยหนึ่งค่ะโอ้ยตรงนี้ก็ แห้งเหี่ยวเชียว โอ้โหแห้งเหี่ยวเชียว โอ้ยมุมนูนก็เยอะค่ะ แต่ต้องฝ่าด่านไปนะคะเนี่ยต้องฝ่าด่าน นี่ โอ้ยมุมนู้นลูกของเขาก็ไม่ได้น้ำก็เล็กเหมือนกันค่ะ นี่ นี่คือต้น Blackberry หมดเลยที่เขาขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ไม่มีใครปลูกใครอยากจะมาเก็บก็มาเก็บกินได้เลยนะคะ นี่ ไม่มีใครห่วงห้ามค่ะเป็นของสาธารณะ ดูนะคะเนี่ย ลูกเขาเล็กมาก ไม่เหมือนปีที่แล้วโอ้โห โอ้ดูข้างบนนี้นะคะ Blackberry เป็นไม้เลื้อยนะคะเป็นไม้เลื้อย แล้วเขาก็จะเลื้อยคลุมต้นไม้อื่นไปทั่วเหมือนกันค่ะ ฉะนั้นทุกปีทางรัฐบาลเขาก็จะมาคอย ตัดแต่งหุยตรงนี้สวย นี่ สวยมากๆเลยค่ะ เขาจะมาคอยตัดแต่งไม่ให้เขาเลื้อยออกมาคลุมพื้นที่แบบนี้ค่ะ โอ้ยอันนี้ดูความที่เขาแห้งแล้งมาก จนลูกของเขา ไม่สามารถโตได้เลย ยาวไปหมดเลยค่ะนี่ ทั่วไปหมดเลยค่ะ นี่คือ Blackberry ทั้งหมด ดูนี่นะคะ ลูกเล็กมาก จนบางครั้งเขาเหี่ยวไปเลยค่ะ เหี่ยวแห้งกันไปเลย ดูมุมนี้ มุมนี้ก็ลูกแบบหืม ปีนี้เศร้ามากเลยค่ะ สำหรับ Blackberry Blackberry เป็นไม้เลื้อย ที่เขาต้องการน้ำและแสงแดด ช่วงต้นๆที่เขายังมีเป็นลูกเล็กๆนะคะ เขาต้องการน้ำมากเลยค่ะ พอลูกเขาเริ่มโตขึ้นมาสักหน่อย เขาต้องการแสงแดดค่ะ ช่วงที่เขากำลังจะเข้าสู่สภาวะที่จะเริ่มสุกนะคะ เขาจะไม่ต้องการน้ำฝนเลยค่ะ เนื่องด้วยว่าจะทำให้ผลของเขาแฉะค่ะ แล้วก็เน่าเสีย นี่ Blackberry เดี๋ยวเราไปชิม Blackberry Blackberry ที่วรุตาเก็บมา ไปนั่งชิมด้วยกันค่ะ Blackberry นะคะ ถ้าจะให้รู้ว่าเขาสุกแล้วหรือยัง บีบเขานะคะ ถ้าเนื้อเขายังแข็งๆ แสดงว่าเขายังหวานยังไม่เต็มที่ ยังกึ่งแก่ กึ่ง กึ่งสุก ถ้าเป็นแบบนี้ความเปรี้ยวเขาจะนำค่ะ แต่ถ้าเกิดว่านุ่มแล้วเนี่ย จับแล้วบีบมีน้ำออกมาหน่อยหนึ่ง แสดงว่าเขาหวานพร้อมที่จะรับประทานได้แล้วค่ะ อืม แต่สำหรับคนที่ชอบความเปรี้ยวนะคะ จัดเต็มแบบแข็งๆไปเลยค่ะ เปรี้ยวสะใจมาก อืม ร้อนๆแบบนี้ ใครที่เปรี้ยวปากอยากกินมะนาวจิ้มกับเกลือ ลอง Blackberry แบบนี้ค่ะ อืม วิตามินซีเต็ม อืม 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 กินสดๆ เก็บสดๆจากต้น แล้วก็ของฟรีจากธรรมชาติด้วยค่ะ อืม อืม หวานตาปิด อืม อืม คราวนี้ไม่เคี้ยวแล้วค่ะ กลืนอย่างเดียวเลย อืม วารุตาจะยังไม่เก็บเขานะคะ จะรอให้เขา หวานกว่านี้อีกสักหน่อย เดี๋ยวไปทำน้ำ Blackberry แล้วจะต้องใส่น้ำตาลเยอะ ถ้าเปรี้ยวขนาดนี้นะคะ รอให้เขาหวานอีกนิด เดี๋ยววรุตาจะมาเก็บไปทำน้ำ Blackberry ค่ะ สำหรับวันนี้วรุตาก็ต้องขอตัวไปก่อนอยู่ดีมีสุขกันทั่วหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย